นอนแล้วครับผม Run and Chip ไปทุกคน Run and Chip
Gerrard
เรียบร้อย ครับผมเรียบร้อย
gets it in gently. And the shot!
มา ตึงว่ะ จับคู่ติดแล้วครับผมแรงเท่าไหร่โอ้ยพันห้ายี่สิบชิบหายแล้ว แรงพันห้ายี่สิบด้วยทุกคน
Google Workspace.
จะขึ้นพันนี่ชอบมีประเด็นนะคนนะจะขึ้นพันเจ็ดนี่คือจะถึงเป้าอ่ะมาแล้วผมแรงพันห้าผม เอาแล้วทุกคน โอ้โหเดือดล่ะก่อนลง stream ก่อนลง stream อีกแล้วก่อนถึงเป้าหมายเรานะ นอยเออร์ฟิตว่ะได้อยู่ว่าผมนอยเออร์ฟิตอะ ดูแผนเขาก่อน สี่สามหนึ่งสองปรับเทคนิคเป็นเกมรับเลยนะครับผมเขาเจาะตรงกลางนะเฮ้ยกดผิดกดผิด โอ้โหกดผิดชิบหายละผมจะไปตั้งอันนี้ลืมเดี๋ยวตั้งใหม่ เมื่อกี้เจอหลาดเป็นกลางรับอยู่นะเป็น ซี เอ็ม เอฟ อ่ะเอ้ยเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะ อ่าฐานแหละง่วงจัดเลยครับดูจานเกมนี้ขึ้นแน่นอนทุกคน พันเจ็ดนะฮะเป้าหมายเราเกมนี้นะฮะจะถึงพันเจ็ดหรือเปล่า
Oh, what a lovely, lovely day.
นะเจอพันห้าด้วย
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
จะมี อาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอดูไป ด้วยกันทุกคนเดี๋ยว
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เดี๋ยวปรับเจอหลาดเป็น ซี เอ็ม เอฟก่อนนะฮะ
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
เจดอนโอเคได้อยู่ครับผม สี่สามหนึ่งสองโทชานะฮะ
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
เอาเว้ย
It has been bumper to bumper.
ใช้ผมชนะพันเจ็ดเลยครับเกมนี้คุณอันวาแรงเท่าไหร่เนี่ย
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
ทุกคนเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยอ่านแชท แล้วไม่เอาเกมนี้ต้อง
And uh, these supporters who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
ต้องมาคนนะ เกมนี้ยิ่ง กว่านัดชิงอีกครับผม
And begin it will any second now.
ลันลันลันสวยผมสวย ลันไปโอ้ยมาแล้วผม Run and Chip พี่เจอแล้วผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว ผม
The big names earn their reputation for precisely the reason that we see.
เพื่อพันเจ็ดครับผม เพื่อพันเจ็ดครับผม Run and Chip ไปแล้วหนึ่งพี่
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
เจิด สวยงาม ผมเกมนี้สวยงามตามท้องเรื่องครับผมพี่เจิด
He struck one, and he looks hungry for more.
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดน
The invitation.
โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยทุกคนรอเฉยวะ แสดงว่าดวงเรายังมาครับผมดวงเรายังแบบเข้าทางเราอยู่นะ โอ้ยรอทุกคน จะไปกระตุกหนวดหนวดเสือเขาหรือเปล่านะฮะโอ้ยโดน โอ้ย
Cafu goes for the cross.
ไปสวนไป สวยผม
Hoists it forward. Oh, they can break here. Rashford.
สวยฟอร์ผม
Good run. Where to from here?
สวยครับผม ใจเย็นครับผมถือว่าเป็นนัดชิงนะฮะรันอย่างชิปไปอีกทีรันไปอีกทีเฮ้ยเขาไม่เข้าบอลโอ้ยงัดผิดตัวแล้วครับผม
Weighted pass.
งัดผิดตัว
In towards the front men.
มันวิ่งซ้อนกันเมื่อกี้มัน
It was on the back foot.
โอ้ยโอ้ย skill นิดนึง เดี๋ยวเรา เขาจังหวะจังหวะตรงกลางเห็นไหมเขาไม่เข้าบอลเราไม่เข้าบอลไวฮะเดี๋ยวเราเราจะ
And it's Beckham.
run and chip อีกนะทุกคน ฝันหรือเปล่า
Guardiola.
โอ้ยกว่าพี่เป๊ปครับผม
Guardiola!
ลิซาลาซูเปิดมาเคลียร์โอ้ยเกมนี้ตึงครับ
Good distance on it.
ผม เอาเรื่องโอ้ยโอ้ย
Neymar. And here's the chance to counter.
สวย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 
Rashford.
ขวาโบขวาโบวิ่งโอ้ยสวยครับผม
Decent looking ball.
ตบในตบ ในตบใน
Real chance if he can get through.
เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับผม
They've scored!
รัดฟอร์ดครับเข้าฮอตเข้าไปสวยงามผม
At it again in double quick time.
สองศูนย์ครับผม โอ้ยเกมนี้ยิ่งกว่า นัดชิงทุกคน
It is a good finish.
นวดเลยนวด เลยครับผม
The odds were against him. Little matter.
Oh, this fella's as slippery as a needle the way he freed himself to score. I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't. Brilliant.
โอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจโอ้ยโดนโดนโอ้ย
Big chance! Oh, the ball's come loose.
เฮีย ไปผม เห็นโอ้ยยาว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 นึกว่านึกว่าฝั่งเขาใช่ไหมตกใจ
And it's Vieira.
พวกเดียวกัน หลอนแล้ว นึกว่าเขาเมื่อกี้
Alexander Arnold. Vieira.
เฮ้ยขอบคุณคุณเสียซีดันโลนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Gerrard.
สวัสดีสวัสดีเสียครับ ผม
And here's Neymar.
เดี๋ยวจบเกมนี้คนเกมนี้ขึ้นพันเจ็ดนะฮะเราจะโอ้โหลั่นแล้วครับผม
Roberto Carlos. They've got a shot away.
ลั่นแล้วครับผมเกมนี้ชนะขึ้นพันเจ็ดนะฮะ
Oh, he's really drilled it.
แพ้ไม่ได้ครับผม เราจะได้ไปนอนครับผมได้ไปนอนสักทีนะฮะไม่ใช่อะไร
Good challenge. He just stood firm.
ใจเย็นๆ calm down calm down
Coming up to half-time, leading, and things look pretty good.
เอาแล้ว โอ้โห เสียง่ายครับผม
Rashford.
โอ้ยสวยครับผมพี่เจิด
And it's been taken straight back.
ไล่ไป พี่เจิดเหนื่อยไวมากเลยทุกคน
Gerrard. How about a shot? It's Ronaldinho!
โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับผม
In it goes!
เอาแล้วคนลายมาแล้วผมเดือดเดือดครับผมเดือด
Half-time imminent!
เดือด
What a time to score!
เมื่อกี้ไปเล่นพลาด เอง
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
เอาเอา
We have got ourselves a game here.
จะ มีอาถรรพ์หรือเปล่า
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
ไม่รู้นะฮะ สวนครับผมสวน สวนโอ้โหสวนไม่ได้คนจะมีอาถรรพ์เริ่มมีกลิ่นใช่ไหม
They have the momentum now.
He's had a look.
เอา แล้วเริ่มมีกลิ่น
He's blown his whistle for half-time.
แล้วครับผม
So a really good half of football,
พันเจ็ดทุก คนนะต้องชนะนะฮะ
three goals and just one separating them.
เจดอนออกไปก่อน
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen
โอ้ยกลาง
so far, both sides have provided ample evidence that
ไม่ฟิต กลางสองคนไม่ฟิตเลยคามาเบงก้ากับโฟ
they
เดนนะ
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ไปคนลุยกันต่อครับผม
that the next one
เพื่อพันเจ็ดเรานะเพื่อ เป้าหมายเรา
will be pretty crucial.
จะ ได้ไปนอนสักทีนะ
So it's gonna be interesting to see how the teams come out for the next period. Well, it remains very delicately poised, and based on the, the promise we've seen
เฮ้ย เออขอบ คุณโค้ชโย เลยนะครับ
อัศวิน
through the first
โอ้ยชิบหายแล้วโค้ชโค้ชชิบหายแล้ว
สู้สู้ครับ
Muller!
ขอบคุณโค้ชนะขอบคุณโค้ชโยเลยนะครับสามสิบดวงขอบคุณเลยนะโค้ชไปติดตามมาได้นะ
Oh, denied brilliantly!
เปซโค้ชนะเป็นโค้ช
The keeper really dug out his defence then.
โยแล้วนี่เองนะ
A magnificent effort.
สตรีมเกม PES MOBILE เหมือนกันนะคนนะไปติดตามกันได้ด้วยนะครับผม โอ้ยแม่งใจหายแวบเลยพี่เมื่อกี้ โอ้ยอย่ามีอาถรรพ์เลยเราถึงเป้าหมายแล้วแล้วทุกคนพันเจ็ดนะ เครียดเลยครับผมมือสั่นแล้ว ครับมือไม้ตอนนี้มือไม้สั่นแล้วทุกคน
Beckham to take it as usual. Beckham, the short one.
เก่งยิ่งกว่านั้นชิงอีก ปั้นมาสามวันแล้ว ยังไม่ถึงเอ้ยไปคนสวนสวนสวน ไปครับผมขึ้น หน้าไป
It's a very good battle there, terrific to watch.
วิ่งไปสี่คูณร้อยผมซับไปโอ้โหติด ไปสวยผมรัดฟอร์ด
And it's played forward.
เอาแล้วทุกคน
It's
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นทุกคนบอกเลยลูกนี้มีลุ้นครับผม มีลุ้นเหลี่ยมมัน
Gets up to hit!
ได้ไงทุกคนแหมองศามันมา ว่ะ
Sticks it away!
สามประตูต่อหนึ่งครับผม สงสัย ต้องนวดแล้วคนนะนวดแล้วต้องนวดแล้ว
And with that goal comes comfort. A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted it.
โอ้ โดน
He's gone for it!
โอ้ย นอยเออร์
This could fall anywhere!
นอยเออร์ลูกพ่อ
And the assistant referee has his flag raised for offside.
เอา เรื่องว่ะ โอ้โหลูก นี้ ทุกคนดูนะฮะตามหน้า นอยเออร์โคตรเซฟดอกนี้คือแบบต่อไปพันแปด หัวใจจะวายคน โยนออกโหโยนผิดตัว บาเยิร์นสองศูนย์แล้วครับ จบเลยบาซ่านะ โอ้อย่าเพิ่งพลาด
Forlan.
โน้สวยครับผมพี่
Well positioned to make that interception.
เจอเราเป็นกอขอคอตรงกลางนะ ไปผม
Neymar.
ยัง ผม
And now they can launch a counter. And it's Cruyff. Vieira.
ไม่ต้องรีบผมเราเรานำอยู่สองลูกคนใจเย็นครับผม
Alexander-Arnold.
ยังผมยังครับไม่เข้าครับผมไม่เข้าเราเราไม่
Messi.
ยังผม เขาเราไม่ไม่เข้าบอลเราไม่ไปนะ มามา มา มาเขาไหลไล่มาไล่หน่อยไล่หน่อย ไล่หน่อยไล่หน่อย ยังครับผม เมสซี่ว่าไง เมสซี่ว่าไงยังครับผมยังยังยังครับผมเลี้ยวไว้ก่อนเผาเผาเวลาเขาเรียกเผาหัวผมโอ้ยเกือบ
Alexander-Arnold.
ยังผมยัง นวดแล้วผมนวดแล้วเริ่มนวดไม่เปิดครับผมไม่เปิดนวดไป
Messi.
กลางมา นวดแล้วครับผม Run and Chip ไปทุกคน Run and Chip
Gerrard
เรียบร้อย ผมเรียบร้อย
gets it in gently. And the shot!
มา ตึงว่ะสี่หนึ่งว่ะเอาว่ะ Run and Chip นวดไป
And more!
เอาเรื่องว่ะโอ้ย Run and Chip มันเอาเรื่องว่ะ
And the lead is three! It is surely done!
สวยครับผม เพื่อเรียบร้อยพันเจ็ดทุกคนไม่มี ปัญหานะฮะ
Pretty simple finish in the end, wouldn't you think, Jim?
นวดไปคน
Cruyff.
Is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom, and he was beaten that goal.
ถึงสักทีทุกคนพันเจ็ด เรานะอย่าโมฆะนะแต่ ว่าอย่าโมฆะนะ
His reputation should have been warning enough for that.
ถ้า โมฆะนี่ท้อแท้นะ โอเคแปดสิบทุกคนไม่มีปัญหาเป้า หมายเราสำเร็จแล้วนะ
So now the difference is three.
หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ
Oh, that's nice.
สวยสวยผม
It's a brilliant interception.
อันนี้คือข้อเดียวของข้อดีของแผนหลุยวิกตอเรียนะทุกคน
Chance to break. Rashford. Now it's Messi.
มันปรับเทคนิคเป็นรับ กับรุกได้อะ
It's a loose ball.
คือเทคนิคมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเจอคู่แข่งเขาเน้นเจาะตรงกลางหน้าคู่แล้ว
Beckham.
ปรับเทคนิคเป็นเกมเป็นเกมรับนะฮะ
And here's Messi. Owen. Oh, shooting chance!
ไม่มีไม่มีปัญหาคนสี่สี่สองผมถ้า เกิดเจอหน้าคู่แล้วเขาทีมที่เขาเจาะตรงกลางให้เราปรับเทคนิคเป็นเกมรับนะแต่ถ้าเกิดเจอเ
They've done it! It could be a lifeline!
ขาเจาะริมเส้นอ่ะของวิของหลุยส์วิกตอเรียให้เรา
Two more needed!
ปรับเทคนิคเป็นเกมรุก
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
นะฮะ
That was all very well drilled.
เขาบอกมึงนี่กวนตีนจังเล่น
Well, it's an inspired substitution.
<laughs> เอาเมสซี่ ไปล่อเอาไปล่อ
Terrific move by the boss.
เมสซี่ไปล่อครับผม
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
โอเค ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรละ
Mission accomplished.
เฮ้ยสี่สามดีแล้วแม่เรานำไป
Manchester United.
ดีแล้วนำไปสี่ลูกทุกคน
Shot a goal!
รอทุกคน
He has done it!
ดีนะเรานำไปสี่ลูกไม่งั้นชิบหายบอกเลยครับผม
Drama at the death!
โอเคทำเรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีปัญหาครับผม
Is there time for one more?
พันเจ็ดแล้วครับผมเป้าหมายเราถึงทุกทีครับผม
Time is up.
โอ้
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
ขอให้หนึ่งหกเก้า เก้า พันเจ็ดแล้ว พันเจ็ดแล้วตอนนี้พันเจ็ดแล้ว
Just one between them. Would you summarise what we've seen today, then, Jim?
โอ้โห โชคดีเกมนี้เราตึงทุกคน
Yeah.
เฮ้ยพันเจ็ดแล้วครับผมพันเจ็ดพันเจ็ดหนึ่งครับผมโอ้โห